สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์บ้านน้องตะวันมานำเสนอนะคะ ช่วยอุดหนุนสินค้าบ้านน้องตะวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้แม่สายฟ้ามาล้างน้ำที่บ้านน้องตะวันนะคะ เจอพี่น้ำค้างร้องใส่กันใหญ่เลยนะคะ ร้องใส่กันใหญ่เลย ดู เขาไปแสดงช้างพร้อมกันนะคะ เกือบทุกวันเลย แม่สายฟ้ากับพี่น้ำค้างของเรา สายฟ้าติดน้ำค้างนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เหมือนฝนจะมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนฝนจะมาเลย มืดเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ อืม น้ำค้าง สาวเสียงหวาน <laughs> เล่นน้ำด้วยกันแล้วนะคะ เราไม่กล้าเข้าใกล้แม่สายฟ้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาดุหรือเปล่า แต่เรากลัวไว้ก่อนนะคะ ป้องกันไว้ก่อน แต่เขาเขาไม่ดุแล้วค่ะ แม่สายฟ้า ก็ติดกันมากนะคะ ดูนะคะ พี่ฟ้าท้องใหญ่มากเลย พี่สายฟ้าของเรา ท้องใหญ่มาก อีลากอดพี่ฟ้าบ้างลูก กอดบ่
น้ำช้างไม่ได้อาบน้ำคน คนไม่อาบไม่อาบช้าง
พอมีว่าบอก บอก บอกควานสายฟ้านะคะ อาบน้ำแค่ช้างพอไม่ต้องอาบให้คนนะคะ แม่ฟ้ามาเร็ว
ไม่ต้องกลัวน้องฟ้าหรอกน้องฟ้าไม่ทำอะไร
น้องฟ้าใจดี ดูนะคะ น้องสายฟ้ากับน้ำค้างนะคะ เหมือนแม่ลูกกันเลยนะคะ หลีกรถก่อนนะคะ รถมา
เบิ่งนมมันแน่ปึกเลยอันล่างตรงท้องอีกิมมันแน่นั่น
โอ้
ก็ท่านเปียก
คุณแม่สายฟ้าบอกว่านมวันนี้นมน้องสายฟ้าผมแม่สายฟ้าพุ่งออกแล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ นมออกแล้วตีย่ายเหมือนนี่
อืมมันหยาดรถแล้วมันมันแหลน
อ๋อ
ปินออกเลย
น้ำนมแม่สายฟ้าพุ่งเลยนะคะวันนี้
เอาคนมาอยู่เดี๋ยวคนมากันไป
ตาชิดละวะตาชิดละวะ แม่ดอฮื้อรถไผ่
รถมาส่งของอยู่รถมาส่งของ จะไปไหนขึ้นโคกบ่
ตายไปไหนจบไปไหน
ไปไม่ได้นะคะทางนู้นไม่มีบ้านคนนะคะกลับคืนค่ะ รถ รถนี่หลงมาประจำนะคะทางเนี้ย ไม่มีบ้านคนนะคะ
หลังไว้ด้วย
อ่ะเดินเที่ยวหน่อย ทำไมวันนี้น้องน้ำค้างตัวดำปีเลย <laughs> เดินเที่ยวนะคะเดินออกกำลังกายอะพี่น้ำค้างแวะกินหญ้าก่อนเอาแวะกินหญ้าก่อน แม่สายฟ้ากินไหม จับแต่พี่น้ำค้างนะคะ ก็ ให้เขากินก่อนล่ะ โอ้ช้างใหญ่เราก็กลัวเหมือนกันนะคะลีก่อนนะคะโอ้โห ไปไหนเนี่ยสองสาวเนี่ยเดินไปเลย แม่ไทย พี่ไทยฟ้าของน้องน้ำค้างนะคะ ไปค่ะเดินตามตูดกันไปเลย เดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ออกกำลังกายพาแม่สายฟ้าออกกำลังกายพร้อมเลยนะคะ ถ้าภาพสั่นขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ดูท้องคุณแม่สายฟ้านะคะโอ้โหเบ้อเร่อเลย อย่าลืมไปกดติดตามช่อง สายฟ้าอีเลฟเว่นด้วยนะคะ แม่สายฟ้ามีช่องแล้วนะคะ ช่องชื่อสายฟ้าอีเลฟเว่นนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สายฟ้าด้วยนะคะ เดินไปเลย นะคะหญ้าเขียวสวยเลย ฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะคะเมื่อเมื่อตอนกลางวันก็ตกมาแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ เย็นมาก็ครึ้มมาอีกแล้วแต่ยังไม่ตก เดินตามตูดเขาไปนะคะเราไม่กล้าเดินข้างหน้า เราก็กลัวเหมือนกันนะคะ <laughs> พี่น้ำค้างของเรา นี่ทางเส้นนี้ไม่เคยไปเลยนะคะกลับบ้านคืนไหมเดินกลับบ้านคืนไหมหรือว่าเดินไปอีกแล้วแต่นะจ๊ะ ขโมยหญ้าเขาบอกพี่ดา อ่ะเอาเลยขโมยเลย เขาไม่อยู่หรอกขโมยเลย <laughs> น้ำค้าง วันนี้มาขโมยหญ้าเขากินข้างทางไปเรื่อยนะคะวันนี้แม่สายฟ้ากับน้องน้ำค้างของเรา ดูช้างป่านะคะ ช้างเข้าป่าแล้ว เดินไปเรื่อยๆ น้ำค้างแวะกินนี่นะคะแม่สายฟ้าไปนู่นแล้ว พี่น้ำค้างก็แวะกินอยู่ เปลี่ยนจากข้างนั้นนะคะมากินข้างนี้แล้วนะคะ โอ้โหแม่สายฟ้าท้องใหญ่มาก ถ้าเป็นแฝดก็คงดีนะคะเนี่ย โอ้น้ำค้างไปหาหนูนี่นะคะแม่สายฟ้าเดินตามไปอีกแล้ว เดินตามไปอีกแล้ว ขโมยหญ้านะคะเนี่ยขโมยหญ้าน้ำค้างเอ้ย เดี๋ยวเขาจะจับโจรได้ได้ลูก ขโมยหญ้าเพื่อนมาจับโจรได้เด้อ หลักฐานคาปากนะคะเนี่ย แม่สายฟ้าอยู่ฝั่งนี้พี่น้ำค้างก็มาอีกฝั่งนี้ เดินชมทุ่ง ขโมยหญ้าก็ปิ้งกินอีกต่างหากนะคะเนี่ย เงียบไว้เงียบไว้นะคะอย่าบอกใครนะคะ เพราะพี่น้ำค้างกับแม่สายฟ้าของเราขโมยหญ้าเขากิน วันนั้นน้ำค้างมาเข้าป่าตรงไหนอะ อ๋อวันนั้นพี่น้ำค้างมาเข้าป่านะคะได้แป๊บหนึ่ง พ่อก็เอาออกมาพี่น้ำค้างร้องลั่นป่าเลยนะคะกลัว ก็เลยเอาออกมาเข้าได้แป๊บเดียวเอง ร้องลั่นป่าเลย ไปถูต้นไม้เหรอ อ๋อมีต้นไม้อยู่ด้วย
คันที่มันคัน ที่ไข่เต็มเลย
เข้าป่าแล้วนะคะเข้าป่าแล้ว พี่สายฟ้าคันนะคะ น้ำค้างไปไหนอะ ค้างถูต้นไม้เหมือนกันเด้อ <laughs> ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ